สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์นะฮะ วันนี้พบกับ Mc Oat กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเกม The Tale of Five Kingdoms นะฮะสำหรับวันนี้เรามาดูกันนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง วันนี้ผมจะมาผสมตัวละครและ และอะไรดีสุ่มหากันสักเล็กน้อยแล้วกันนะจ๊ะ แล้วก็ไปดูกันในหมวดของตัวละครมีอะไรที่น่าเอามาใช้กันบ้างนะฮะ สำหรับวันนี้ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามีทางเข้าสองทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า Google Play นะฮะ สามารถเลือกได้เลยนะฮะ ผมขอเลือกเป็น Google Play นะครับ มาแล้วฮะ Google Play เข้าไปดูกันในเกมเลยนะว่ามีอะไรบ้าง เป็นไงครับ เสียงเอฟเฟกต์เกมนี่ไม่ธรรมดาเลยนะฮะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ interface อาจจะโหลดนานสักนิดนะครับ อ่ะ เราไปพูดถึงถึงตัวละครกันเลยดีกว่านะฮะ เพื่อนๆสำหรับวันนี้นะฮะ ก็ไปที่นี่ครับ ด้านซ้ายมือเนี่ยครับ ไปที่สมุดภาพนะครับ เราไปกันที่ตัวนี้เลยนะฮะ เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าอ่านเกาหลีไม่ออกนะจ๊ะ เอาละครับ ในส่วนของตัวละครตัวแรกที่จะพูดถึงนะฮะ ก็คือเจ้า knight ตัวนี้นั่นเองนะครับ
이 길에 곧 영광이 있으리.
เอาละฮะ ตัวนี้คงไม่เห็นกันนะ ตั้งแต่ตอนเริ่ม intro เกมเข้ามานะครับ ยังไม่เห็นกันนะฮะ มาดู stat ของเขากันนะครับ โอ้โจมตี หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ป้องกัน เจ็ดสิบเก้า อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เวท หนึ่งร้อยสี่สิบหก ป้องกันเวท ยี่สิบเจ็ด เพิ่มคีสามเปอร์เซ็นต์ ใช่หรือเปล่า คีหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะฮะ ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆทราบก็รบกวนช่วยกันบอกบอกกันมา skill ก็ถือว่าอยากได้อยู่นะตัวนี้ ไปดูตัวอื่นกันครับ ตัวนี้ ตัวนี้แม่สาวโนตม เอ้ย ไม่ใช่ เอาโหลดนานโหลดนาน
이 사과를 먹으면 꿈나라로 갈 수 있지.
อ่าฮะ เป็นนักเวทนั่นเองนะครับ ตัวนี้ เนี่ยฮะ ดูสายได้เลย ตัวเธอนั้น โจมตีกายภาพ หนึ่งร้อยสามสิบ ป้องกัน แปดสิบหก โจมตีเวท หนึ่งร้อยสิบเก้า ป้องกัน สามสิบสาม ก็ถือว่า โอเคอยู่ เดี๋ยวบวกกับของที่เราใส่เข้าไป ผมว่าน่าจะเทพนะฮะ ไปดูนี่ครับ เจ้ายักษ์นะฮะ อ่ะ โหลดนานเนี่ยฮะ โหลดนาน
시력 무공의 끝을 보여주겠다.
โอ้ ถือว่าออกมาได้น่ากลัวมากนะฮะ สำหรับตัวนี้นะฮะ มาดูพลังป้องกันของเขานะครับ หนึ่งร้อยสอง กันเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็พลังโจมตี สองร้อยยี่สิบหก ถือว่าสูงสุดเลยนะ ตั้งแต่ที่เห็นมา เพราะว่าเขาเป็นสายแท้งหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะฮะ แต่ป้องกันเวทกับพลังโจมตีเวทต่ำมาก เอาไว้ไป บู๊ก็ดีเหมือนกันนะ ใน arena รู้ละ เดี๋ยววันนี้เราลอง arena เล่นๆกันดูแล้วกันนะ เรามาที่ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษได้จะดีกว่านี้นะฮะ อะไรนี่ อะไรนี่ ตัวนี้ มาดูความเทพของแต่ละตัวนะฮะ
어디 이야기나 들어볼까?
โอ้ ตัวนี้ดาบคู่ แต่ทำไมเป็นสายธนู โจมตีระยะไกลซะงั้น damage ก็ไม่ธรรมดานะครับ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ป้องกัน เก้าสิบสอง ถือว่า ขั้นสูงอยู่นะ ไปดูที่ตัวต่อไปครับ ตัวนี้แล้วกัน มีหมวก มีหมวก ใครเนี่ย อ้าว อ้าว โหลด
내게 무슨 볼일이지?
มา อ่า ก็เป็นธนูอีกแล้วนะฮะ ธาตุน้ำ จึงดึง ถือว่าเท่เอาการเลยนะเนี่ย แต่ไม่เห็นนมนะฮะ <laughs> อ๋อ ไม่ใช่นะฮะ ต้องขออภัยนะ โจมตีพอๆกับตัวเมื่อกี้เลยนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า นะฮะ ป้องกัน เก้าสิบสอง ก็ถือว่าโอเคล่ะ เอามาคอมโบได้ สนุกสนาน มาแล้วฮะ มาแล้วฮะ ใกล้ถึงแล้ว รออีกสองตัวนี้ฮะ อย่าเรียกว่ารีวิวตัวละครเลยดีกว่า เพราะว่ายังแปลได้ไม่หมดนะฮะ คือเอามาให้ดูกันถึงความเท่ ความสวยของเกมนี้กันเลยนะฮะ ตัวนี้ โจมตีเหรอ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ป้องกัน หนึ่งร้อยสิบเก้า โห แต่ดูพลังเวทของเขานี่ต่ำต่ำนะฮะ แต่เท่นะเนี่ย เอ้ย ดูดิ มีนาฬิกาหมุนด้วย เมื่อหมุนครบตัวเองจะตายคาที่ เอาไม่ใช่นะ อย่าว่าผมนะ ผมยังแปลไม่ออกนะ เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวรอผมไปศึกษานิดหน่อยนะฮะ ให้เพื่อนๆช่วยๆกันเนี่ยครับ เพราะตอนนี้เราต้องรีบเก็บรวบรวมข้อมูลกันนะฮะ
내가 앞 을 뚫 겠
นี่ตัวนี้ผมชอบมากเลย เอาจริงๆนะ เกมนี้ก็คล้ายๆกับ Seven Knights นะฮะ ตัวนี้ถ้าเปรียบไปได้ก็ดูดีๆ เหมือนใคร น็อกหรือเปล่า มีโล่ มีดาบ มีหมวก เนี่ย มีเขาด้วย พลังโจมตีอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม นะครับ ป้องกันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ถือว่ากลางๆ ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะตัวนี้ ไปกันที่ตัวต่อไปครับ มาแล้วฮะ แม่สาว คนนี้แหละ มันต้องเทพซ่าแน่นอนตัวนี้ แอะ แอะ
재미있 는 꿈을 보여 주겠어요.
โหลดแอนิเมชันนาน นะ ที่เทพซ่าไม่ใช่นะ ดูอะไรดีๆ เห็นอะไรไหม
재미있 는 꿈을 보여주겠어요.
ดึกดัก ดึกดัก เอาไม่ใช่นะฮะ โอ้ ลีลาเธอไม่ธรรมดานะฮะ เธอคือเดซี่ของ เจ็ดเค นั่นเอง เอาไม่ใช่ละ โอ้ เป็นนักเวทแต่โจมตีกายภาพแรงมากนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า กันเลยทีเดียว ในส่วนของเวท หนึ่งร้อยสี่สิบหก ถือว่าไม่ธรรมดานะ skill ของเธอ ตึงตึงตึง
재미있는 꿈을 보여주겠어요.
ไปที่ตัวต่อไปครับ พระเอกของเรามาแล้วนะฮะ มาดูครับ เมื่อเขาเป็นหกดาวจะเป็นยังไงนะฮะ
아직 알아야만 하는 것이 있어.
โอ้โห นี่มันเซนเซย่าหรือเปล่า ไม่ใช่นะฮะ เขาคืออีวาน ล้อเล่นนะครับเพื่อนๆ ก็ลองเทียบเทียบดูกับตัว เจ็ดเค ดูนะฮะ มันจะคล้ายๆใกล้เคียงกันสักนิดนะครับ สำหรับคนที่เคยเล่นมาน่าคงจะทราบกันดีนะฮะ มานะฮะ ตัวนี้ก็ธาตุไฟ พลังโจมตี หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวสำหรับพระเอกเรานะฮะ ป้องกัน หนึ่งร้อยสิบเก้า โอเคเลย ไปกันที่ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้จะมี ห้า ดาวแล้วก็มา หก ดาวเลยนะฮะ
나는 내가 믿는 길을 걷겠어.
อันนี้เป็นธาตุน้ำเหรอ โอเคแหละ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ป้องกัน หนึ่งร้อยสอง ก็อย่าลืมนะครับ ในส่วนของธาตุนั้นมีความจำเป็นนะฮะ เพราะว่าธาตุอะไรแพ้อะไรนะฮะ ตอนโหลดหน้า interface มันจะโชว์อยู่นะครับ เพื่อนๆลองสังเกตกันดูนะ พอดีว่าไม่ได้ cap เก็บไว้ไม่งั้นจะเอามาพูดถึงกัน วันนี้ก็คือแบบยังไม่ค่อยรู้อะไรนะฮะ งูงูปลาปลากันอยู่ฮะ เขาเพิ่งจับได้ประมาณ สอง ชั่วโมง
나
อ่า ตัวนี้เพื่อนๆก็คงสามารถเลือกกันมาได้แล้วนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้หรือว่าลิโป้หรือว่าตัวอื่นๆอีกมากมายนะ โอ้ damage ไม่ธรรมดาเลยนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า กันเลยทีเดียวนะ เป็นสายธนู ป้องกันต่ำนะฮะ แต่ damage แรงนะฮะ มาที่ตัวนี้ครับ น่าจะเป็นเจ้าแท้งแน่นอนนะ หรือเปล่า แอนิเมชันโหลดนานนิดนึง โอ้โห เรียกว่าโล่ปืนโตแล้วกัน ก็ถือว่ากลางๆนะฮะ ไม่ถึก ไม่แรง เป็นสายสมดุลเหรอ แต่ก็เท่อยู่นะครับ ดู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  ไป ไปดูตัวต่อไปกันนะฮะ ตัวนี้ก็น่าจะแรสักนิดนะครับ
이 길에 곧 영광이 있으리.
อยากได้อยู่นะฮะตัวนี้ ธาตุอะไรอ่ะ เป็นนักเวทธาตุ ตึงตึงตึง เดี๋ยวต้องไปเสาะหาข้อมูลสักนิดนะฮะ อาจตอนนี้อาจจะทำให้เพื่อนๆดูสับสนและเบื่อได้นะฮะ ต้องขออภัยนะ ถือว่า damage โอเคเลย ทั้งกายภาพทั้งเวทนะครับ ถือว่าสมดุลมากตัวนี้ ไปกันที่ตัวต่อไปครับ ในส่วนของอันสุดท้ายจะมีด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม สามตัวแล้วกัน ตัวนี้ไม่พูดถึงเพราะว่า ห้า ดาวนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดตัวนี้ก่อนนะฮะ
누구 나랑 싸울 녀석 없나?
โอ้โห เอ๊ะ ตัวนี้คล้ายๆน้องจินวะเหรอเนี่ย หรือว่าลี นักบวชลี อ่า แต่อันนี้เป็นโจมตีกายภาพนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ป้องกัน เก้าสิบหก ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวสำหรับตัวนี้ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดู skill ของแต่ละตัวได้นะฮะ โดยการกดเข้าไปที่ตัวนี้เลยนะครับ กล้องวิดีโอเนี่ยฮะ ไปกันที่ตัวสุดท้ายนะครับ ก่อนที่เราจะไปผสมกันนะฮะ แต่วันนี้ต้องขอบอกว่าต้องยอมทิ้งลิโป้กันเลยทีเดียวนะ
즐거울 것 같네요.
ตัวนี้ผมก็มีอยู่นะ เดี๋ยวผมจะเอาผสมทิ้งแหละ แต่ damage เธอแรงนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า กันเลยทีเดียวนะฮะ ก็คือสรุปแล้วไอ้สายเนี่ย สายธนูนี่ถือว่าเป็นตัวทำ damage ได้ดีนะครับ ควรมีไว้ใช้ใน arena นะฮะ ถือว่าจะได้เปรียบ โอเคครับ ถึงเวลาของเรากันแล้วนะฮะเพื่อนๆ ที่จะมาร่วมเจ็บกันกับผมนะฮะ จะเปิดก่อนหรือจะผสมก่อนดี
달콤하지.
어때? 나 이쁘지? 어때? 나 이쁘지?
นะมีเสียงน่ารักน่ารักมาก เราไปเปิดกันเลยดีกว่านะฮะ อ้าว กดผิดต้องกดขวา <laughs> อันนี้มาดูร้านค้ากันก่อนละกัน เอาละครับสำหรับใครที่ต้องการเนี่ยครับผลึกในการฟาร์มนะฮะสามารถมาช้อปปิ้งได้ที่ตรงนี้เลยนะ ผมซื้อทีละร้อยนะ ได้พัน พันผลึกเลย ในส่วนของแบบเสียเงินนะครับ เพื่อนๆก็เข้ามาช้อปปิ้งกันได้เลยนะ ราคาก็ถือว่ากลางๆ อ่า เริ่มแพงละ เก้าสิบแปด ดอลนะ มีตัวนี้อยู่นะฮะ หนึ่งร้อยผลึกแดง อันต่อมาก็จะเป็นพวก Formation สี่สิบ เลยเหรอ ใช้ ห้าร้อย โอ้ย คุ้มนะเนี่ยตัวเนี้ย แต่ต้องบอกว่าเกมนี้หาเงินง่ายนะฮะ ไม่ต้องซีเรียส ค่อยๆ อัพไปก็ได้ อันนี้คือปลดล็อกช่อง อัศวินนะ หืม หืม ปลดล็อกช่องนะฮะ มีปลดล็อกตรงนี้ด้วยเหรอ โอ้ มีอะไรให้ทำเยอะแยะเลยครับเพื่อนๆ ส่วนตัวนี้ก็น่าจะเป็นพวกหิน หินอัพ ต้องขออภัยนะฮะ <laughs> พูดผิดพูดถูกกันใหญ่นะเนี่ยเกมนี้ พอดูภาษาเกาหลีแล้วก็ต้องนั่งอึนสักนิดนะฮะ นั่งยองอึน อ้าวไม่ใช่ละ ในส่วนของเพชรขาว สามารถช้อปปิ้งกันได้นะฮะ เปรียบเสมือนของสำคัญนะฮะ ของล้ำค่าเลยสำหรับเกมนี้กันเลยทีเดียว วายวายวายยังยังยังไม่ซื้อ ดูนะฮะ สามารถซื้อได้ มีหินเลื่อนขั้นด้วยตัวนี้ หินวิวัฒนาการนะ ไอตัวนี้ก็เอาไปคราฟอุปกรณ์นั่นเองนะฮะเพื่อนๆ สงสัยกันไหมว่าคราฟอุปกรณ์กันยังไง นี่นี่เอามาให้ดูกัน คราฟอุปกรณ์จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ การคราฟอุปกรณ์อยู่นี่ แต่เพื่อนๆน่าจะผ่านตากันแล้วแหละ เพราะว่ามีการฝึกอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะมีเทรนเนอร์ เพียงเราต้องตามหาของให้ครบนะฮะ ตามนี้แล้วเราก็มาคราฟเอาเลย อยากได้อะไรเลือกเลยแลๆ ประดับก็มี แหวนก็มี โอ้โห สนุกสนานกันเลยทีเดียว ไหนๆก็พูดยาวกันแล้ว มา มาลุ้นกัน
어때? 나 이쁘지?
ไดฟูจิ เอาละฮะ ผมจะเปิดทีละสามสิบละกัน
왜? 가지고 싶으 면 뽑 아봐.
ดูเธอไม่ธรรมดาเลย กราฟิกนี่ถือว่าอลังการมากเลยนะฮะ
어 머, 오 늘은 뽑아야 할걸.
ไปสามรอบ อาจารย์ฮะ มาแล้วฮะตัวแรก นาฬิกาจะไปทางไหน จึงจึงตัวนี้อีกแล้ว ตัวต่อมาครับ
아직 알아야만 하는 것이 있어.
มาอีกแล้ว พระเอกของเรา ไปที่ตัวต่อไปฮะ
쓰담쓰담해.
อ่า ตัวนี้ก็มา เพิ่งเอาไปตีบวกเอง ผมไม่แน่ใจนะ ไอตัวพวกนี้มันตีบวกแล้วมันจะได้เพิ่มเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะ
난 악마의 보석 뽑은 사람이 그렇게 좋더 라.
เดี๋ยวพาไปดูที่ตัวละครนะฮะ อ่ะ ถึงเวลาละที่เราจะต้องตีบวกกัน สมมุติผมเอาแม่สาวคนนี้นะฮะ ตีบวก
아직 도움이 필요한가요?
จะเห็นได้ว่าตรงนี้นะครับ สามจุดศูนย์ อ่ะ สมมติใส่นี้ไปจะบวกแค่หนึ่งใช่ไหมฮะ พอใส่ตัวนี้ไป บวกสี่กันเลยทีเดียวนะฮะ สำหรับตรงนี้นะฮะ ในส่วนของตัวเล็กป๊อกแป๊ะอันนี้ทำอะไร ก็ไม่มีอะไรนี่นะ ตัวนี้ จะถือได้ว่าได้เยอะกว่าหนึ่งดาวปกตินะครับ ผมต้องขอบอกว่ายังไม่อัพนะจ๊ะ มาผสมกัน
아직 도움이 필요한 가 요?
ทิ้งท้ายก่อนจะจากลากันนะฮะ โดยผมจะเริ่มจากสามดาวก่อนแล้วกัน สามดาวจะมีหมาป่ากับกับ ตัวนี้แล้วกัน
마족은 너 따위와 상대하지 않는다.
ผมชอบนะตัวนี้มันเท่ดี
마족은 너 따위와 상대하지 않는다.
เอาละฮะ ธาตุมืดผสมกับหมาจะออกมาเป็น
저제 탕.
เขาก็มาจนได้นะฮะ เจ้าปืนโต พูดแล้วพูดอีกก็มาจนได้นะ ปืนโตสี่ดาวนะครับ ไหนปืนโต มาดูกันนะ เดี๋ยวเราไปผสมริปโป้ทิ้งท้ายกัน เอาหมุนติ้วเลยเฮ้ย เซิร์ฟเวอร์เป็นอะไร ไม่ดูก็ได้ เอาละฮะ ไปกันที่เจ้าริปโป้ เซิร์ฟเวอร์เป็นไรเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เอาใหม่ เอาใหม่ ถึงกับช็อกกันเลยทีเดียวนะ มา น้องลิปโป้ เอายังไงเนี่ย หมุนติ้วเลย เฮ้ย
일 대일은 내가 최고다.
เอาละฮะ ตัวสุดท้ายก่อนจากกันนะครับ จะเป็นยังไงนะฮะ อ้าว เกิดอะไรขึ้น เตา นั่นไง ต้องขออนุญาตเพื่อนๆรีเกมสักรอบนะฮะ มันไม่ยอมให้ตีอ่ะ ผสม
일 대일은 내가 최고다.
ต้องรีแล้วฮะ เดี๋ยวลองอีกรอบนะ ถ้าไม่ได้ก็จะต้องรีเกมแล้ว
일 대일은 내가 최고다.
เออ จบ <laughs> เอา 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 แม่สาว
<laughs> 즐거울 것 같네요.
มาดิ ริปโป้
<laughs> 즐거울 것 같네요.
อ้าว แสดงว่า ริปโป้ยังอยู่ในสักตัวหนึ่งนะฮะ อยู่ในเนี้ย ต้องเอาออกกัน
맞짱에서 난 진 적이 없어. 일 대일은 내가 최고다.
ไปไหนละ ริปโป้ มา
일 대일은 내가 최고다.
เอาออกไม่ได้ อยู่ใน arena หรือเปล่านะ เดี๋ยวนะ เราไปดูกันที่ arena สักนิดนะครับ ยาวไปละเกมนี้
당신의 힘이 되고 싶
มีอีเวนต์อะไรขึ้นมาอีกนะฮะ อ๋อ เดี๋ยวค่อยมาตีกันเนาะ เอาละเป็นสนุกมากเลยในการตีแบบงงๆ
당신의 힘이 되고 싶어요.
ก็ไม่อยู่นี่นะ แล้วยังไงล่ะเนี่ย เราไปดูที่หนึ่งกันไหมฮะว่ามีตัวอะไรบ้าง มาดูกันนะที่หนึ่งตอนนี้ เราจะตามกันทันหรือไม่นะ เท่าที่เห็นน่าจะ อ้าว นี่แหละครับ เขามาแบบ full option กันเลยทีเดียว ตอนนี้น่าจะเป็นตัวฟาร์มของเขานะโอเคนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะฮะที่เข้ามารับชมและติดตามกันนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือกด subscribe ฮะ สามารถกดเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะฮะ แต่ตอนนี้ผมกำลังงงฮะ ลิโป้ผมทำไมมันถอดไม่ออกฮะ มันไปอยู่กับทีมไหนล่ะเนี่ย เดี๋ยวลองดูหอคอยอีก เราไล่ดูกันทุกจุดเลยแล้วกัน เพื่อการผสม อันนี้ก็ไม่อยู่มีหอคอย มีอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ยังไม่จัดตัวตีนะฮะ อ้าว อ้าว อ่า ตัวนี้ล่ะ
당 신의 힘이 되고 싶어요.
ตัวนี้ก็อย่าลืมลงดันกันนะครับเพื่อนๆ จันทร์อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ นะ ครบเลย แต่ที่แน่ๆดันวันเสาร์ห้ามพลาดนะฮะ ของดีนะฮะ ดันวันอาทิตย์ก็สามารถรีรอบได้นะฮะ ใช้ผลึกเลือกกันได้เลย ว่าไหวระดับไหนก็เลือกกันเลยนะฮะ แล้วยังไงเนี่ย ไอ้ลิปพง
강해지고 싶어.
กดออกก็ไม่ยอมออกให้
일 대일은 내가 최고다.
อ๋อ น่าจะเป็นตัวที่เขาให้ยืมหรือเปล่าฮะ สามวัน ผมพลาดแล้วเนี่ย ผมไปตีบวก นี่เนี่ย กดเลยมั่วเลย ว้าย พลาดซะแล้ว โอเคฮะ ไม่เป็นไรฮะ แน่นอน ระวังกันเลยนะฮะ ตรงนี้ตีบวกพลาดจะเป็นแบบผมนะครับ
일 대일은 내가 최고다.
โอเค วันนี้ก็จากกันได้อย่างเรียบร้อยนะฮะ ไม่สงสัยอะไรละ ไม่ติดใจเอาความอะไรละ
조금은 달콤.
โอเคนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะฮะ แล้วต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ สำหรับการทำคลิปที่งงอะไรเช่นนี้นะฮะ สำหรับวันนี้ Mc Oat ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ พบกันใหม่กับคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ